ฝาก channel ของน้อง Zenight Gamer ด้วยนะครับผมนะเป็น channel ที่เกี่ยวกับการ cast เกม Minecraft นะฮะอ่าส่วนใหญ่จะเป็นแนว พี วี พี กับเอ่อมินิเกมนะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะ ไป กดไลค์กด subscribe กันได้ครับถ้าใครสนใจนะผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับส่วนตอนนี้ก็ไปดูคลิปผมกันเลยดีกว่า โยโลสวัสดีครับผมพบกับรายการ Tham TV ครับวันนี้จะมาทำคลิปอะไรหรือจะมาทำคลิปเอ่อรีวิวเซิร์ฟเวอร์นะครับใน Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยซะด้วยนะครับถามว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรก็จะพูดชื่อกันเลยละกันนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีชื่อว่า AppleCraft นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใน ศูนย์จุดสิบห้า นะครับใครหลายคนน่าจะรู้จักนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรเลยนะครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวมินิเกมนะครับมินิเกมด้วยกันหกมินิเกมนะครับอ่าผมจะพาไปไล่ไปดูว่ามินิเกมอะไรกันบ้างนะครับผมอ่า เริ่มจากอันแรกนะครับฝั่งซ้ายก็คืออันแรกคือ Spleef นะครับเป็นมินิเกมที่แบบให้เราเอา shovel นะครับขุดอีกให้อีกฝ่ายตกลงไปข้างล่างนะครับผมนะฮะหากคุณเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะสำหรับ Spleef อันที่สอง พี วี พี นะครับก็จะเป็นแบบตีกันนั่นเองนะครับผมใครคนน่าจะรู้นะโอเค ที เอ็น ที Run นะครับก็คือวิ่งหนีผมวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายแล้วก็คล้าย Spleef แต่ว่าอันนี้เป็นวิ่งบน ที เอ็น ที นะครับ อันต่อมาผมนะอันที่สี่นะครับเป็นมินิเกมที่ว่าค่อนข้างจะดังใน AppleCraft เลยนะครับก็คือ Bed War นั่นเองนะครับผมนะฮะสงครามเตียงนะครับใครทุบเตียงนะครับโอเค ทีนี้อันที่ห้าเป็น Sky War นะครับผมนะฮะเป็นมินิเกมสงครามลอยฟ้านะครับอันที่หกเป็น Sky War ประเภททีมนะครับก็เป็นสงครามลอยฟ้าประเภททีมนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้นะครับสมมติว่าคนเอ่อเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟนี้ใหม่ๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วไม่เคยที่ทำการเออสมัครหรือว่าอินเข้ามาก่อนใช่ไหมสมมติว่าคุณจะทำการสมัครเซิร์ฟหรือการ register นะครับคุณเข้าไปที่แชทนะครับผมนะฮะ จากนั้นที่คุณพิมพ์ทับ R E G นะครับผมนะฮะจากนั้นตามด้วยรหัสนะครับ อย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจากนั้นกด ตกลงนะครับถัดไปครับผมนี่ทีนี้มันจะขึ้นนะคือผมล็อกอินเสร็จแล้วถ้าถ้ายังไม่เคยล็อกอินจะเป็นตัวอักษรสีเขียวนะครับ สมมุติว่าคุณต้องทำการออกได้ออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วเราจะกลับเข้ามาใหม่นะครับ คุณต้องทำการล็อกอินใช่ไหมให้คุณพิมพ์ทับ L O G นะครับ แล้วก็ตามด้วย password นะครับผมนะฮะ จากนั้นกดถัดไปนะครับผมนี่นะครับ อ่าก็คือว่าเราล็อกอินนะครับแต่ว่าผมล็อกอินไปแล้วนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้นะครับสมมุติว่าเออคุณเข้าไปเลือกเลือกคุณคุณอยากเล่นอยากเล่นมินิเกม Bed War นะคุณกดเข้าไปปุ๊บนะฮะ นี่นะครับมันก็จะมีเอ่อห้องให้เลือกสี่ห้องนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่านะสมมติว่าคุณไม่อยากเล่นนะคือแบบขี้เกียจเล่นละทำยังไงดีใช่ไหมเราสามารถที่จะกลับไปเปลี่ยนมินิเกมที่คุณ เปลี่ยนมินิเกมได้นะครับผมนะฮะโดยการพิมพ์ ทับ hub ก็ได้นะผมทับ hub นะฮะ H U B นะทับ hub นะฮะก็จะเป็นการพาคุณกลับมาที่ล็อบบี้นั่นเองนะครับจริงๆมันพิมพ์ทับล็อบบี้ก็ได้นะครับผมนะฮะ เนี่ยครับผมนะฮะ L O B B Y นะครับ ก็สามารถที่จะกลับมายัง hub หรือล็อบบี้ได้เช่นกันนะครับผมนะโอเค ก็ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์คร่าวๆนะครับผมนะฮะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับช่วงมากกด subscribe สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ